And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอ แสดงความยินดีกับเด็กหงส์ทุกคนด้วยนะ
Well, welcome everybody. You join us here for our coverage of what is set to be a truly exciting final.
ครับได้ แชมป์ถ้วยที่ 2 ได้สำเร็จนะครับผม ในฤดูกาลนี้นะครับ หลัง จากที่เมื่อคืนนี้นะครับ เอาชนะ
Formalities are underway.
เชลซีไปได้นะครับ ในนัดชิงชนะ
Everybody is soaking up an energetic, highly charged atmosphere
เลิศฟุตบอล FA คัพนะ ครับเสมอกันในเวลา 90 นาทีต่อเวลาพิเศษก็
within the ground. The teams will be with us very shortly.
ยังทำ อะไรก็ไม่ได้เสมอกันไป 0-0 นะครับ ก็เป็นเหมือน
We look forward, of course, to that special moment.
คู่ชิง rematch จากลีกคัพนั่นแหละครับสนามเดียวกัน
In the meantime, we take in
เลยเวมบลีย์เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ดวลจุดโทษเหมือนกัน
the feeling of excitement and euphoria
ด้วยนะครับ ลีกคัพเนี่ย
ahead of what should be a really outstanding final.
ลิเวอร์พูลก็เอาชนะเชลซีไปได้นะครับ เชล ซีเนี่ยส่ง ปรมาจารย์เกป้าลงมา <laughs> หวังเซฟจุดโทษนะ ตอนลีกคัพนะแต่แมตช์นี้เนี่ยก็ใช้เป็นเมนดี้ในการเซฟ
As we survey the stands of the Maracanã, what a sight it is, a terrific sight, awash with colour,
จุดโทษนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็ผมจริงๆตั้งใจจะมาจำลอง
as always has been the case.
การแข่ง แบบให้เหมือนจริงอ่ะให้เหมือนผลการแข่งในชีวิตจริงเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยเล่นไป 2-3 ชั่วโมงเลยทุกคนมันติดปัญหานู่นนี่นั่นมันไม่เหมือนจริงสักทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะผมก็เลยเอาลูกชายนะครับน้องฟิน นะมา
Both teams, Jim, eyeing the ultimate prize here,
ยิง จุดโทษกันนะแก้ตัวครับผมดูซิว่าจะ
unerring focus and determination in
เหมือนกับชีวิตจริงหรือเปล่านะ ครับอันนี้เป็นรายชื่อ 11 ตัวจริงเมื่อ คืนนี้นะครับผม
Yes, Peter, I've been a winning finalist and I've been a losing finalist, and I don't need to tell anyone
แต่ว่า เดี๋ยวยิงจุดโทษเนี่ย เราจะใช้นัก เตะ เรียง ตาม ชีวิต จริงเลยนะที่ยิงกันเมื่อคืนนะครับผมแล้วก็ผมจะเป็นคน
what I prefer. Winning will help fans remember you for a long, long time.
ยิง ให้ เชลซีนะครับเป็นตัวแทนเชลซีนะครับแล้วก็น้องฟิน
So I sincerely wish both teams well.
ลูกชายนะครับผมเป็น ตัวแทนลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็
I hope that all the players can give a good account of themselves and
มา ลองยิงวัดดวงกันใหม่อีกทีนึงในเกมนะครับ <laughs> ว่า
heard it before, may the best team win.
ลิเวอร์พูลจะชนะอีกหนหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นเชลซีที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้บ้างในการดวลลูกจุดโทษในซีซั่นนี้นะครับผมอ่ะโอเคไปดวลจุดโทษกันเลยดีกว่า
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องฟินนะครับผม
So all square, we need a winner, and we will be back for extra time.
ก็ จะชวนลูกชายนะมาดวลจุด โทษกันนะ
The action has already restarted.
ครับผมแก้มืออย่าใช้คำว่าแก้มือสิ rematch แล้วกันนะ rematch จุดโทษเมื่อคืนนี้อีกทีนึงนะครับว่าเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ย
Great strength, too strong for his opponent. Conte.
เชลซีจะ แก้ตัวได้หรือเปล่านะครับผมคือในชีวิตจริงก็แพ้ไปแล้วนะครับผมไม่ได้มาซ้ำเติมอะไรนะแต่ว่าจะมาลองสนุกสนุกขำๆนะครับผมพยายามเล่นมีมนี้เล่นแมตช์นี้นะครับผมมาตั้งแต่
Barkley.
10 โมงเช้าแล้วเชื่อป่ะทุกคน
Jorginho.
ผมพยายามทำแบบกว่าจะลง patch กว่าจะหาตัวอะไรได้มาโอ้ยแล้วก็แบบกว่าจะลงตัวกดเข้ากดออกกว่าจะชิงถ้วยอันนี้เล่นชิงถ้วยนะ
Conte. It's Marcos Alonso. That's a waste.
นี่เล่นเตะไปไหนอ่ะ
เตะออก เตะออก
อันนี้เล่นชิงถ้วยนะคือเดี๋ยวบอกตอนท้ายเนี่ยถ้าเกิดใครชนะก็จะมีฉากรับถ้วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันใช้เวลา <laughs> แล้วผม
Good save, he got a decent fist on that.
ทำนู่นทำนี่ผิดไป เรื่อยโอ้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวจบแมตช์นี้ นะครับตอนนี้ต่อเวลาพิเศษอยู่นะครับ
Defending, albeit from an unexpected source.
พยายามจะ ให้เสมอ 0-0 นะ
Well, they say that your front lads should be that first line
<laughs> แล้วก็จะดวล จุดโทษนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเรียงลำดับการยิงจุดโทษ
of stopping the Half-time, extra time.
ให้ เหมือนชีวิตจริงเลยนะแล้วก็แบบ ผม อาจจะเล่นเชลซีใช่
Well, I think for both sets of players now, fatigue becomes your biggest opponent.
ป่ะเป็นตัวแทนของเชลซีนะครับ แล้วก็น้องฟินจะเป็น ตัวแทนของลิเวอร์พูลนะ ครับผมดูซิว่า
When the body gets tired, the mind usually goes with it.
จะ ยิงกันเหมือนชีวิต จริงหรือเปล่านะ
Concentration levels are difficult to manage then.
ครับหรือว่าจะเป็นเชลซีที่จะเอาชนะ ลิเวอร์พูลได้นะครับผมอ่ะฟัง เชลซีก่อนนะครับ เชลซีคนแรกเนี่ย คนแรกยิงเนี่ยก็จะเป็น มาร์กอสอลองโซนะครับ อลองโซยิงคนแรกนะครับ คนที่ 2 ของเชลซีนะครับ จะเป็นกัปตันทีมนะเซซ่าแอสเกตาลองพูดสิแอสปิลิเกตา
แอสบิโกเจต้า
แอสปิลิเกตา แอสปิลิเกตา
เออ
แอสปิลิเกตา
แอสบิโกต้า มันพูดยังไงอะ
เซซ่าแอสปิลิเกตา แอสปิลิเกตา
แอสบิเกต้า
เกป้าอาริซาบาลกา อาริซาบาลกา เกป้าอาริซาบาลกา
แอสบิโกต้า
เกป้าวันนี้ไม่ได้ลง นัดที่แล้วลีกคัพอ่ะที่ยิงจุดโทษกับลิเวอร์พูลเกป้าแบบ ทูเคิลส่งเกป้ามาเป็นทีเด็ดใช่ป่ะ ส่งเกป้ามาเป็นทีเด็ดแต่ก็แพ้จุดโทษลิเวอร์พูลไปนะครับแมตช์นี้เนี่ยเบนดี้เป็นตัวจริงนะครับในการเซฟจุดโทษอ่ะคนที่3ลีลาเหลือเกินคนที่3ลิสเจมกองหน้าอีกคนหนึ่งของเชลซีครับคนที่4เป็น ลอสบาร์คลีย์นะครับคนที่4ลอสบาร์คลีย์คนที่5จอร์จินโญ่คนที่6อาคิมซีเยกคนที่7เมสันเมาส์เมสันเมาส์ที่ยิงพลาดด้วยนะครับผมทำให้แบบโอ้น่าสงสารมากเมสันเมาส์อ่ะแบบ มาแบบอกหักที่เวมบี้แบบ 6-7 แมตช์แล้วอะตั้งแต่บอล ยูโรใช่ป่ะนัดชิงยูโรแล้วก็โอ้เยอะครับผม น่าสงสารมากนะครับผมยิงแค่7คนนะครับในชีวิตจริงแต่ว่าคลิปนี้จะยิงกี่คนครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับส่วนลิเวอร์พูลคนแรกนะครับลิเวอร์พูลคนแรกเนี่ยก็จะเป็นเจมมินเนอร์ นี่ตัวลงเป็นตัวสำรองนะครับเจมมินเนอร์ เจมมินเนอร์อ่ะมินเนอร์ คนที่2นะครับผมเป็นตีเอโก้ครับ ตีเอโก้ อ่ะคนที่3นะครับผมเป็น ฟิมิโน โรบิโตฟิมิโนนะครับคนที่4นะครับเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับคนที่4นะคนที่5เป็นซาดิโอมาเน่มาเน่นี่ยิงพลาดนะครับผมคนที่6เป็นโชต้านะครับ โชต้า ดิโก้โชต้านะครับคนที่7เป็นแบ็กซ้ายตัวสำรองนะครับผมคอทัสซิมิคัสนะครับผมคนที่8น่าจะเป็นเฮนโดนะที่วางแผนไว้นะครับผมจริงๆฟานไดเนี่ยโดนเปลี่ยนออกนะครับแต่ผมเปลี่ยนผิด <laughs> จริงๆต้องเหลือมาติดกับ โคนาเต้นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรอาจจะยิงไม่ถึงก็ได้นะครับผมตามนี้กันครับตามลำดับนี้เลยนะครับดูซิว่าจะเหมือนหรือแตกต่างกับชีวิตจริงนะครับผมห้ามดูนะ
ไม่ดู
โอเคเดี๋ยวเชลซีจะยิงก่อนนะครับผมเล่นเชลซีนะน้องฟินเล่นเลี้ยวภูลนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับกดติดตามช่องลูกชายให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้นะครับผม มา คนแรกของเชลซีครับเป็น มาร์กอสอลองโซนะครับอลองโซยิงเข้านะครับอลองโซยิงเข้านะ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเยอะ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 แล้วยิงทั้งก้น
เออถูกเฉย
วันนี้ยิงไม่เข้าเมื่อคืนยิงเข้าฮะ
Milner steps up for his penalty.
เซฟถูกทาง ครับคนแรกของลิเวอร์พูลครับเจมส์มินเนอร์นี่ก็ยิงเข้านะครับแต่วันนี้จะยิงเข้าหรือเปล่าโอ้
สุดเลยสุดเลย
ซัดเต็มหลอดเลยเหรอ
Penalties, neither scored.
ไม่เข้าโอเค
อารมณ์
คนที่2ของเชลซีนะครับแอสปิลิเกต้านะครับแอสปิลิเกต้า
แอสเบกิตา
แอสปิลิเกต้า
แอสเบกุตา
มา ขวาขวาขวา บอกว่าขวา
Keeper committed himself.
บอกว่าขวา
Yeah, it's a guessing game for the keeper, and he guessed wrong.
เอาละ ครับเชลซีนำ ครับ ลิเวอร์พูลยิงเพื่อตีเสมอครับเตียโก้คันทาร่าเตียโก้ก็ยิงเข้านะ เตียโก้ยิงเข้านะครับ ขวาหรือซ้าย
ไม่บอก
ขวาหรือซ้าย
ไม่บอก
ซ้ายโยชนกลาง
ไม่เอาคนละครั้ง
Well, we're talking inches so to the
เอาละ ลิเวอร์พูล เสียเปรียบนะครับ 2คนยังยิงไม่เข้านะครับ
fine margins. This to double their advantage.
กองหน้าของเชลซีครับลิสเจม ซัดเต็มหลอดเลยฮะ ตรงกลางตรงกลาง อุ้ย
And the keeper's come up trumps.
บอกทำไม
That's great concentration from the keeper
คนที่3ของลิเวอร์พูลครับยิงเพื่อตีเสมอนะ
save.
ครับ
Firmino will take the third penalty.
โรเบโตฟิมิโน่ยิงเข้านะเมื่อคืนนี้
ไหน
วิ่งให้หลอก
ทางนี้ละกัน
ทางนี้ทางไหน
ทางขวา
ขวาใช่ปะโอเค
Keeper's read that beautifully.
โอเค ทางขวาลิเวอร์พูลยังยิงไม่เข้าเลย จ้า
Keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball.
สงสัยเชลซีจะเป็นแชมป์แล้วครับคลิป
He makes it a great save.
นี้
This to put them two up.
คนที่ 4 ของเชลซีครับลอสบาร์คลีย์ ซ้ายซ้าย มันจอยมันขึ้นวะ ภาพมันขึ้นอะ
Keeper was
โอ้
เอาละครับคนที่4ของ
standing.
ลิเวอร์พูลถ้าไม่เข้าแพ้เลย
That doubles their lead.
นะ
So he walks up to the spot and puts the ball down.
ถ้าไม่เข้า แพ้เลยนะครับ อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับถ้าไม่เข้าแพ้เลยต้องยิงให้เข้านะ
Liverpool must score here to stay in it.
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า
เอ้ย
ของจริง
He was always looking good there.
ยังอยู่ยัง อยู่
Nice penalty.
แต่ถ้าเชลซีลูกนี้ยิงเข้าเป็นแชมป์ทันทีนะครับผมจอร์จินโญ่ยิงเข้าก็ แชมป์เหมือนกันนะ
Jorginho just needs to keep his nerve here.
ครับผมต้องเซฟให้ได้
ถูกค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แพ้ไปครับโอ้โห
โอ้
เชลซีเป็นแชมป์ครับ
And so the moment has come.
เป็นไง
The trophy shimmers as they prepare to receive it.
แก้แค้นให้ได้แล้วครับผมสาวกเชล ซีครับ
Never to be forgotten moment.
โอ้ยนี่แหมมันไม่เหมือน ในชีวิตจริงเสมอไปจุดโท
What a moment this is for all connected with the team.
ษมันอยู่ที่ จังหวะมันอยู่ที่ดวงด้วยทุก
It's a day for pride, a day for glory.
คนนะ อย่าไปโทษนักเตะอย่าไปโทษใคร เลยนะใครพลาดจุดโทษหรือ
Another grand chapter to be added to their glittering history.
อะไรไงนะครับผม มัน เป็นการวัดดวงอ่ะมันเป็นการวัดดวงนะครับผมสุดท้ายนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเชลซีนะครับผมที่เอาชนะจุดโทษลิเวอร์พูลไปได้นะครับยิงกันแค่
เชลซีชนะ
5 คนนะลิเวอร์พูลยิงเข้าคนเดียวเองนะครับผมถือว่าติดเซฟเยอะนะครับนี่แมตช์ฉากมันอาจจะภาพนี้มันอาจจะแบบสะเทือนใจนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าสนุกสนุกเฮฮาเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับว่าลิเวอร์พูลจะได้พรีเมียร์ลีกอีกหรือเปล่านะครับผมคืนนี้เนี่ยแมนซิตี้เจอกับเวสต์แฮมนะครับถ้าเวสต์แฮมเอาชนะแมนซิตี้ได้นะ ยังมีลุ้นอยู่นะครับลิเวอร์พูลแต่ถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ชนะเวสต์แฮมไปได้เนี่ยผมว่าจบเลยนะฮะแต่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้แชมป์ที่3แชมป์ที่4หรือเปล่าสำหรับสาวกหงแดงนะครับเป็นกำลังใจ ทุกคนนะครับผม <laughs> โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณน้องฟินด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับไปกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna